เอาล่ะผมเชื่อว่าคนไทยหลายคนรู้จักอยู่แล้วสำหรับไพ่พรหมญาณเนาะแล้วก็ทุกคนพอเห็นไพ่เนี่ย เวลาเจอแม่หมอเนี่ยทุกคนไม่เคยมาถามเลยดวงหนูเป็นยังไง ดวงหนูเป็นยังไง
ใช่ค่ะ ใช่
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้น้องยดาเป็นไงบ้างฮะ
ดีมากค่ะ
เออ นี่ น้องยดาดีมากด้วยนะ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวเราให้ค่อยๆ ให้แม่พลอย ค่อยๆ เปิดไปทีละเดือน โดยที่ปกติเนี่ยเราจะเริ่มจากมกราลงมาถูกไหมฮะ
ค่ะ
รอบนี้สลับฮะขอเป็นธันวามาก่อน ทำไมอ่ะ ผมอยากแบบค่อยๆไล่ไปไงจากท้ายมาหน้าเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกคุณอย่านั่งเกินแม่หมอลงมา
ไม่เป็นไรค่ะ
ปรับลงหน่อยไม่เป็นไรพิธีกรได้คุณไก่
พี่ก่อนได้เหรอครับโอเคครับขออนุญาตนะฮะ โอ้รู้สึกแบบบาปกรรมอยู่คนเดียวเลยนะนั่งสูงเกินนะฮะ
ไม่ไม่ไม่บาปไม่
เออไล่จากธันวาเพราะอะไรฮะพี่ป๋อเกิดธันวา
ผมเกิดธันวาครับแม่
เออ
โอ้ธันวาคมค่ะได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะให้พี่ป๋อเนี่ยเป็นคนหยิบไพ่เองเลยนะคะ
อืม
เอ่อวิธีการดูไพ่ในวันนี้ก็อย่างที่พูดไปตั้งต้นนะว่าจะดูตั้งแต่เอ่อเดือนมกราคมจนถึงมีนาคม เพราะว่า
ครับ
เวลาใครที่ดวงไม่ดีหรือเอ่อเจอเหตุการณ์ไม่ดีจะได้รู้สึกว่าเออมันแค่ 3 เดือนนี้นะคะ
อืม
แล้วก็เอ่อจุดเด่นของไพ่พรหมญาณก็จะเป็นเรื่องของการดูในปัจจุบันได้แม่นยำเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอ้โห
ค่ะเรากล้าการันตีนะคะ
นี่
อ่า
ตอนนี้พี่ๆนักข่าวเขาเริ่มแบบคึกคัก
กังวลนะจากตอนแรก
อันนี้
ได้
ชิว
เป็นช่วงที่พี่เขาจดใจจดใจจ่อมากไอ้ไอ้ไอ้เรื่องเนี้ยพี่ๆเขาตาลุกวาวขึ้นมา
เลยค่ะ รอช่วงนี้ได้
ๆ
ทันทีนะครับ
ค่ะ
เออ
วันนี้นะจะให้ดูในเรื่องของสิ่งที่ควรระวังใน 3 เดือนแรกของปีก่อนละกันนะคะในเดือนธันวาคมนะคะ
ครับ นาวละให้พี่ป๋อเป็นคนจับด้วยนะ ก็คือทั้งเดือนธันวาคมของทุกคนขึ้นอยู่กับพี่ป๋อนะ
คือถ้าพี่ป๋อจับได้ไพ่ดีก็คือดี
เออก็คือดีทั้งเดือนของคนอื่นก็ดีไปด้วย
ในนี้มีใครเกิดเดือนธันวาครับ
มีไหม
อ๋อมีหมูหนึ่งละอ้าวสอง
ดีนี่ นี่หลายคน
หลายคนด้วยหลายคนด้วยนะคะ
สาม
เออ
มือซ้ายมือซ้ายหยิบสามใบค่ะ แล้วส่งให้
ย้ำนะว่าไม่ได้นับตามราศีนะ เป็นทั้งเดือนนะ
ธันวาคมนะคะนี่หนึ่ง
เออ
ของตั้งแต่มกราถึงมีนาคมนะคะอันนี้สิ่งที่ต้องระวังนะคะ
อืม
ในเดือนนี้นะคะ
โอ้โห
ให้ระวังนะคะสิ่งแรกเลยนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ เช่นในเรื่องของคนที่แบบว่ามีภาวะการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันทันใดนะคะเช่นในเรื่องของคนที่รอในเรื่องของข่าวดีอยู่หรืออะไรก็ตามนะคะ
อืม
ก็จะเจอในสิ่งที่แบบไม่คาดฝันเสมอประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเช่น การใช้รถใช้อะไรเพิ่มความไม่ประมาทนะคะ
อืม
แล้วก็เรื่องของมิจฉาชีพการหลอกลวงนะคะไพ่ใบนี้จะหมายถึงการหลอกลวงนะคะในเรื่องของมิจฉาชีพหรือสิ่งที่ทำให้เราได้รับความเสียหายได้ในเรื่องนี้
โอ้โห อืม
นะคะ
อ่า
สแกมเมอร์
สแกมเมอร์อันนี้เป็นสิ่งที่เตือนเอาไว้ก่อน
ใช่ค่ะ อาจ อาจจะเป็นคนใกล้ตัวก็ได้นะคะ
เออซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจจะไม่เกิดขึ้นนะผมบอกก่อนนะอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะแต่แค่อยากให้เตือนสติเอาไว้
อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้แต่ว่า ค่ะ ก็คือข้อควรระวังอย่างเช่นเราใช้รถก็เพิ่มความไม่ประมาทก็จะดีที่สุดนะคะค่ะ
เออ
อะ แล้วเรามาดูว่าเรื่องดีๆ ดีมากลูกลูกชายนะคะ
เออ
อันนี้คือเรื่องดี
เรื่องดีค่ะ
ของผมอะฮะ
ใช่ค่ะจับ
ไม่ของเดือนธันวาฮะทั้งเดือนนะ
ธันวาคมของ
แหมพอเรื่องไม่ดีเอาทั้งเดือน แต่พอเรื่องดีของผมเหรอฮะอย่างเงี้ยไม่ได้จะเอาต้องทั้งเดือนเจนป๋อเออ
ในเดือนธันวาคมนะคะ
เออ เรามาดูกันนี่เขาคัดสรรเลยนะ
นี่นะคะ
เอาให้ดีที่สุดเลยนะนี่
เรื่องดีๆนะคะ เรื่องของความคิดใหม่ๆ หรือสิ่งใหม่ ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นตั้งแต่ในต้นปีนี้นะคะ เช่นเริ่มที่จะทำอะไรคิดจะทำอะไรในช่วงต้นปีนี้ อันนี้จะแพลนได้ยาวหน่อยนะเป็นช่วงของการเริ่มโปรเจกต์หรือเริ่มอะไรใหม่ๆอะเป็นเรื่องที่ดีนะคะแล้วสามารถที่จะเจอในเรื่องของเอ่อสิ่งที่มันเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ เช่นพี่ป๋อคิดจะทำอะไรจะลงทุนหรือจะทำอะไรช่วงนี้ เป็นจังหวะที่ดีมากค่ะของคนเดือนธันวาคม
อืม โอ้
นะคะค่ะ
นี่ไงเหมือนยิหวาดาตังที่มาต้นปีเลย
ใช่
ครับ
ก็จุดเริ่มต้นที่ดีของปีนี้
ใช่เลยค่ะ
อ้าว หมดแล้วฮะ
อ่า
หมดแล้วค่ะให้แค่ให้แค่นี้นะคะ อยากรู้มากกว่านี้ก็ทักส่วนตัวได้
เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย
เฮ้ย
ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลย
ใช่
พร้อมกับการทำพิธีเสริมนะอ่านี่เดือนเดือนธันวาคมถัดมาพฤศจิกายนครับ
ได้เลย ค่ะ มีใครพฤศจิกายนบ้างเอ่ย
มีไหมในใน
มี
นะคะมี
ห้องนี้
ไหมฮะเชิญเลยครับ
ไหมคะ
แฟนๆที่ดูไลฟ์อยู่นะครับ เม้นต์มาบอกได้เลยนะ คุณเกิดเดือนไหนนะ เอออยากรู้เหมือนกัน
ค่ะ
อยากรู้ว่าส่วนใหญ่เกิดเดือนไหนกัน
อ่าไม่มี
อ่ะ
เดี๋ยวแม่แม่ขอเป็นตัวแทนหยิบให้นะคะเรื่องที่ต้องระวังนะคะ
ไม่มี ครับผม
ของคนเดือนนี้พฤศจิกายนนะคะ
เอาละ
ระวังในเรื่องของเช่นกันเลยคล้าย ๆ กันเลยไพ่ใบนี้นะคะจะหมายถึงการหลอกลวงช่อฉนนะคะ หรือเป็นเรื่องของคนที่แบบว่าชวนลงทุนอะไรหรือทำอะไรให้ระวัง
อืม
ให้คิดให้ดีนะคะ ว่าสมควรที่จะทำหรือเปล่า แล้วก็เรื่องของสุขภาพนะคะ เด่นเลยเรื่องของสุขภาพที่ต้องระวังอ่าเช่นใน
อืม
ช่วงของต้นปีนี้อาจจะมีเรื่องของภาวะภูมิแพ้หรือเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกได้นะกระดูกข้อต่างๆได้ ให้ระวังเรื่องนี้นะคะ
อืม โอ้โหเพราะช่วงนี้ PM 2.5 ก็เริ่มมาแล้วด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เออ เรื่องของภูมิแพ้จะต้องระมัดระวังหน่อยนะอันนี้คือเรื่องที่เตือนเอาไว้นะครับมิจฉาชีพ
อันนี้ภูมิแพ้นะ ค่ะใช่ค่ะ
นั่นเองอ้าวมาดูเรื่องดีๆของเดือนพฤศจิกายนบ้างดีกว่าครับ
แล้วก็เรื่องดีๆนะคะ ของคนที่เกิดในเดือนนี้นะคะพฤศจิกายนดูซิว่าเขาจะโชคดีเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ
อืม มา
เด่นในเรื่องของการงานนะคะ เด่นเรื่องการงานแต่ว่าการงานที่ทำในปีนี้บางคนอาจจะเพิ่งได้งานใหม่ก็ได้นะคะไพ่ใบนี้มันหมายถึงความสำเร็จหรือสิ่งที่เพิ่งได้มานะคะ
อ่า
น่าจะเป็นในเรื่องของการงานที่เริ่มใหม่ในปีนี้ แต่เขาบอกว่าต้องแลกมากับความอดทนนะคะ ความอดทนเนี่ยจะทำให้เขาประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี คนนี้นะคะสำหรับเดือนนี้พฤศจิกายนเนี่ยกว่าจะได้อะไรมานะคะ ในช่วงสามเดือนแรกค่อนข้างยากนะคะ แต่มีความสำเร็จค่ะ
อืม นี่ให้อดทนไว้
อดทนค่ะ
นะสามเดือนสำเร็จแน่นอนแต่เหนื่อยหน่อย
ค่ะ ในช่วงนี้เหนื่อยเหนื่อยค่ะ
นี่ครับ เออ ถัดมาฮะ เดือนตุลาคมฮะ
ตุลาคมมีใครบ้าง
มีใครเกิดในห้องนี้มีใครเกิดตุลาคมไหมฮะ นี่เลยพิธีกรของเราพี่สายฝนนี่เออมาจับไหมอยากมาจับไหมพี่สายฝนเอาไหม
โอเค คราวนี้เรา
มาเลยมาเลย
มาเลยมาเลย
มาเลย มาเลยมาเลย
นี่นี่แฟนๆเดือนตุลาคมเยอะมาก
ค่ะ
ที่ดูในไลฟ์ดูใน TikTok คือทุกช่องทางตุลาคมแม่แม่ผมน้องสาวผม
เดี๋ยวเดือนตุลาคมนี้ดูให้เยอะนิดหนึ่ง
วันที่เท่าไหร่ครับเดือนตุลาครับ
สามสิบเอ็ดตุลาค่ะ
สามสิบเอ็ดตุลา
อุ้ยสิ้นเดือนเลย
เกือบเกือบจะพ้นอยู่แล้วนะเกือบจะพ้นตุลาอยู่แล้ว
เออ วันเงินออกพอดีเลย31ตุลาเนี่ย
จริงๆแล้วราศีคนเดือนตุลาคมสามใบค่ะ
นะฮะ
เป็นคนที่ค่อนข้างตรงนะเป็นคนตรงมาก ๆนะคะ
อืม นี่
อ่าดู สิ่งที่ควรระวังนะคะ
อะเดี๋ยวเราจะเงียบตั้งใจฮะเพราะคนเดือนเกิดตุลาเยอะ
ให้ระวังนะคะระวังในเรื่องของความวิตกกังวลนะคะ หรือสิ่งที่แบบได้รับความกดดัน อย่างเช่น ความกดดันอันนี้มันจะเป็นอาจจะเป็นในเรื่องของครอบครัวก็ได้ หรือจะเป็นในเรื่องของการงานก็ได้ค่ะ มีความกดดันเล็กๆ บางครั้งเราคิดที่จะทำอะไรเนี่ย ไม่ได้ตามสิ่งที่เราคาดหวังและตั้งใจนะคะสามเดือนแรกต้องอดทนก่อนนะคะ เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่ามันเกิดเหตุที่แบบรู้สึกว่ามันไม่ตรงกับที่เราตั้งใจเอาไว้เลยนะคะ แล้วก็มีความกดดันตลอดเวลาในช่วงนี้เพิ่มความเครียดด้วยนะคะ มีความเครียดประมาณนี้ค่ะ สิ่งที่ต้องระวังนะ
นี่
ต้องระวังในเรื่องของความเครียดความกังวล
นี่ ตอนนี้แฟนๆในรายการกูเริ่มกดหน้าโกรธมาแล้ว
ค่ะ
ดูแล้วเริ่มเริ่มกดหน้าโกรธแล้วเฮ้ยทำไมมันน่ากลัวจังเลยนะ เดี๋ยวเรามีเรื่องดีๆต่อนะ รอใจเย็นนะฮะทุกคน
อันนี้เรื่องไม่ดีนะ
เออ
เรื่องไม่ดีไม่ไม่เชิงไม่ดีนะเป็นสิ่งที่เราต้อง
เอาคุณฝนครับมีจับเรื่องดีฮะ เรื่องดี
อะเรื่องดีก่อน เรื่องดีก่อนว่าเราต้องอะไรบ้างนะคะ
เป็นตัวแทนชาวตุลานะคะ
อ่า เอาเลยฮะ
ปัง
บ้างไหม
แม่ผมน้องสาวผมก็เกิดตุลานะ อยู่กับมือพี่ฝนแล้วนะ
ปัง ปัง
เออ นี่
ตุลาคมนะคะเป็นคนที่แบบว่าเอ่อมีความมั่นคงนะที่การงานนะในปีนี้นะคะ ในปีนี้ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยการงานถึงแม้ว่าจะเหนื่อยยากลำบากและมีความอดทน แต่แลกมาด้วยความมั่นคงนะคะ แล้วก็มีความโดดเด่นในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าบุญรักษาเนอะจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ
อืม
มีเรื่องของเอ่อทำให้แคล้วคลาด และเจอเรื่องที่ดีๆเสมอค่ะ ประมาณนี้นะคะ
โอ้โห อ้าว สวย ถือว่าจบดีนะครับ รอติดตามได้เลยเดือนตุลาเนาะสำหรับมกราถึงมีนาคมนี้ จะได้วางแผนชีวิตได้ง่ายขึ้นด้วย
ใช่ค่ะใช่
นะครับ ถัดมาครับคือ